สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับพี่เติ้ลนะครับในช่องของอ่านเองติวเองนักเลงพอนะครับ วันนี้นะครับเป็นช่องสำหรับการเตรียมตัวสอบเข้ารับราชการนั่นเองนะครับ จากคราวก่อนนะครับผมได้ทำคลิปเรื่องของเทคนิคการอ่านหนังสือสอบราชการแบบได้บรรจุทุกสนามไปนะครับ ใครที่กำลังเริ่มอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มอ่านอย่างไรนะครับ วางตัววางแผนวางเทคนิคอย่างไรนะครับ สามารถเข้าไปดูนะครับ กดลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ และอีกไม่กี่วันที่จะถึงนะครับ ว่าที่นักวิชาการแรงงานนะครับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทั้งหลายนะครับ จะเข้าสู่สมรภูมิสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับสมรภูมิของการสอบสัมภาษณ์นั่นเองนะครับวันที่ 23 กรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับ เราก็จะได้รู้ลำดับกันแล้วครับว่า สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนั้นจะอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่จะต้นๆไหมนะครับ ก็พอที่ทราบมาก็พันกว่าคนเลยนะพันกว่าคนเลย จากสนามนี้นะผมคาดเดาว่าเต็มที่แล้วก็คือประมาณไม่น่าจะเกินเรียกนะ400นะครับ รวมยืมบัญชี200ก็ประมาณ600คนเนี่ยก็น่าจะเยอะแล้วนะครับ เยอะแล้วก็ ถ้าอยู่ในระยะของอันดับ1ถึง600ก็มีโอกาสที่จะได้บรรจุนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องลุ้นนิดนึงนะครับ หลังจาก600นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงสิ่งที่ผมนะครับ ได้รับจากการเป็นนักวิชาการแรงงานของกรมสวัสดินะครับขออนุญาตเรียกชื่อย่อนะครับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนาะชื่อย่อคือกรมสวัสดินะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่ง ที่มีความหลากหลายในหน้าที่อย่างมากครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงหน้าที่หลักๆของนักวิชาการแรงงานเลย คือหน้าที่ของพนักงานตรวจแรงงานนั่นเองนะครับ เพื่อนะครับอาจจะช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจได้ครับว่า จะบรรจุสนามนี้หรือว่าจะไปสนามต่อไป หรืออยากรู้ว่าเนื้องานเป็นอย่างไรก็ อาจจะช่วยได้นะครับ ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่คนที่จะฟังนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ ข้อที่1นะครับ สิ่งที่ผมได้นะครับ เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายครับ เราอาจจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างนะครับ ว่ามันต้องมีการบังคับใช้กฎหมายนะครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้คำว่าบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันคืออะไรและมันทำยังไง จนได้มาทำหน้าที่ของพนักงานตรวจแรงงานนะครับ มันเป็นหน้าที่หนึ่งของนักวิชาการแรงงานนะครับ ก็มีหน้าที่ต้องบังคับใช้กฎหมายแรงงานแก่นายจ้างและลูกจ้างนะครับ ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับกระทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ คือเนี่ยเราจะต้องไปทำการสั่งให้นายจ้างลูกจ้างทำตามกฎหมายนะทำตามกฎหมายแรงงานที่มันกำหนดไว้นะครับ ถ้าเขาทำผิดนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่าย ๆ เลยก็คือ เราคือตำรวจ ในคราบของตำรวจแรงงานนั่นเองนะครับ ต้องลงพื้นที่นะครับ ออกตรวจสถานประกอบกิจการนะครับ แล้วก็อารมณ์ตอนนั้นที่ลงไปตรวจนี่คือ เรามีเสื้อกั๊กสีดำนะโคตรเท่เลยความรู้สึกเท่มากๆเหมือน หน่วยสืบสวนที่ลงไปนะครับทำการ หา พยานหลักฐานข้อเท็จจริงอะไรต่างๆนะมันเท่มากๆเลย นี่คือข้อแรกคือรู้จักการใช้บังคับกฎหมายนั่นเอง และข้อที่2คือเรื่องของการรู้จักการเขียนสำนวนคดีนะครับ อีกหนึ่งหน้าที่หลักของเราคือเชิญนายจ้างและลูกจ้าง หรือพยานนะครับมาสอบปากคำนั่นเองโว้โหเป็นไงครับ พอฟังแล้วก็รู้สึกว่านี่มันคนเขาเรียกนะนี่มันหน่วยสืบสวนชัดๆเลยใช่ไหมเพราะว่ามันอย่างเท่ครับ แล้วก็คือโดยเรานะครับจะต้องทำการบันทึกคำให้การ ของผู้ที่มาให้ปากคำนั่นเองนะครับ ตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องใช้ทักษะการเขียนสำนวน ทางกฎหมายนั่นเองนะครับ มันไม่ใช่ภาษาที่เราเคยใช้เคยพิมพ์นะไม่ใช่ภาษาในการทำรายงาน หรือไม่ใช่ภาษาที่ทำในบทงานผลงานทางวิจัยตอนปริญญาตรีเลยนะ มันจะเป็นสำนวนทางกฎหมายมากๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราเขียนผิดเขียนถูกมันก็พอให้มันเข้าใจได้ก็ฝึกกันไปนะครับ ตอนแรกๆผมเข้าไปผมก็กังวลมากนะเรื่องนี้เพราะว่าผมไม่ได้จบกฎหมายมานะครับ แต่พอทำไปเรื่อยๆนะครับ เราอยู่กับมันทุกวันนะครับ เราต้องศึกษาฎีกาเรื่องแรงงานนะครับ ทุกวันอ่านคำสั่งของรุ่นพี่ของเราอยู่ตลอดเวลา มันก็ค่อยๆเขียนสำนวนดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ทุกวัน แต่ก็คงไม่เก่งเท่าพวกพี่เขาเนาะ พอเขียนเป็นนะครับ พอได้ลองอ่านนะมันรู้สึกแบบเฮ้ยนี่ มันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ มันภูมิใจมากตอนที่เขียนได้นะ เพราะว่า ในเวลาเราเขียนสำนวนเราจะต้องเล่าเรื่องราว ที่เราแบบเนี้ยออกมาเป็นตัวหนังสืออะและมันจะต้องคนทุกคนอ่านมันต้องเข้าใจเหมือนกันว่าเรากำลังจะเขียนเรื่องอะไรสื่อถึงอะไรนะครับ มันรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆนะครับ ข้อที่3คือรู้จักการสืบพยานหาหลักฐานนะครับ ก็คือเมื่อได้คดีนะครับพนักงานตรวจแรงงานก็จะมีคดีอยู่ในมือเรียกเป็นคดีเนาะจริงๆมันเรียกเคสเนาะ ก็เราจะต้อง ฟังคำให้การของทั้งฝั่งนายจ้างและลูกจ้างนะครับ ถ้าคำให้การนั้นไม่สอดคล้องกันครับ หน้าที่เราคือการ สืบพยานหาหลักฐานนะครับ เพราะว่าแสดงว่ามีคนใดคนหนึ่งให้การเท็จนั่นเองนะครับ เราต้อง เป็นเอโดงาวะโคนันนะครับ สืบพยานหลักฐานนะครับ เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง นะครับ ว่าสุดท้ายแล้วใครผิดใครถูกอะไรอย่างไงนั่นเองนะครับ โดยการ อ่านสำนวนและลองดูว่าสำนวนตรงไหนมันมีอะไรบกพร่องที่ มันเรื่องราวมันไม่สอดคล้องกันนะครับ ตรงไหนที่มันมีรอยขาดไปเราก็ต้องไปเสริมหาหลักฐานพยานตัวนั้นนั่นเองนะครับ ข้อที่4คือรู้จักการไกล่เกลี่ยนะครับ การที่เราจะไปบังคับใช้กฎหมายนะครับ เราก็ต้องมีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกับทางนายจ้างลูกจ้างก่อนนะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ย เรื่องมันเล็กเหลือเกินนะครับ เพราะบางคนมาแบบศักดิ์ศรีค้ำคอมาเลยนะครับ ว่าฉันต้องการความยุติธรรมนะครับ แต่เงินที่เป็นข้อพิพาทกันนั้นมีมูลค่า500 บาทนะครับ แบบนี้เราก็ต้องใช้ทักษะการไกล่เกลี่ยนะครับ เราก็ต้องฝึกการไกล่เกลี่ยนะครับ ในการฟังทั้งสองฝ่ายที่ต่างคนต่างมีอารมณ์นะครับ เราเป็นคนกลางนะครับ คอยจะทำยังไงให้มันจบได้ด้วยดีด้วยง่ายรวดเร็วนั่นเองจะได้ไม่ต้องเป็นคดีความกัน ก็ทำให้ได้ทักษะตรงนี้มาประมาณหนึ่งเลยครับ ข้อที่5คือรู้จักการพิจารณาคดีนั่นเองนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเราจะต้องสวมบทบาทของผู้พิพากษานะครับโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับ แต่เป็นผู้พิพากษาแบบเล็ก จิ๊ดๆนะครับเพราะเมื่อเรารวบรวมสำนวนคดีเรียบร้อยแล้วนะครับสืบพยานหลักฐานแล้วไม่มีใครยอมใคร หรือว่าไกล่เกลี่ยกันไม่ลงตัวนั่นเอง เราก็มีหน้าที่ในการออกคำสั่งทางกฎหมายแล้วครับ ตัดสินแล้วครับว่าใครผิดใครถูกผิดอย่างไร ผิดเพราะเหตุการณ์ไหนที่ถูกคืออะไรอ้างอิงมาตราไหน และใครจะต้องเป็นฝ่ายได้เปรียบเสียเปรียบกันนั่นเองนะครับ ตรงนี้แหละครับ เราจะต้องเขียนสำนวนให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้เรื่องราวมันสอดคล้องทั้งกฎหมายและข้อเท็จจริงนะครับ ให้คนอ่านนะไม่รู้สึกขัดแย้ง แล้วก็ ติดใจในการออกคำสั่งของเรานะครับ หรือว่าถ้าคำสั่งของเราไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมานะครับ เพราะว่า <coughs> ถ้าเราเขียนไม่ชัดเจนเขาก็จะติดใจจากคำสั่งที่เราออกได้นะ เราจะต้องเขียนให้คนอ่านเนี่ยรู้สึกว่าเขาผิดจริงๆในเหตุการณ์นั้นจริงๆนะครับ จากใจแล้วเขาจะยอมจ่ายตามคำสั่งที่เราจะต้องออกตามมา นั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนื้อหาตรงนี้ต้องชัดเจนและง่าย นี่ครับ นี่คือการพิพากษาคดี แรงงานนั่นเองนะครับ แต่ข้อที่6ครับ รู้จักการขึ้นศาลฮะขึ้นศาลด้วยเหรอนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าการทำงานของเราจะต้องมีการขึ้นศาลนะครับว่าทำไมต้องขึ้นศาลนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเราออกคำสั่งทางกฎหมายเนาะคนที่ได้รับคำสั่งเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกติดใจก็ได้อย่างที่ผมบอกไปจากข้อที่แล้วเนาะ ในการออกคำสั่งของเราไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเขาต้องมีสิทธิ์ได้โต้แย้งถูกไหมไม่ใช่ว่า คำสั่งเราเนี่ยเป็นที่สิ้นสุดเมื่อไหร่เราไม่ใช่ศาลฎีกา เพราะนั้นต้องเปิดโอกาสให้คนที่เขาเสียเปรียบเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งได้ โดยที่เขาไปยื่นเอกสารยื่นอุทธรณ์นะครับ ได้ที่ศาลแรงงานนั่นเอง และเรานะครับก็จะกลายเป็นจำเลยกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สมมตินายจ้างเป็นคนยื่นเราก็เป็นจำเลยกับลูกจ้าง ถ้าลูกจ้างเป็นคนยื่นเราก็เป็นจำเลยกับนายจ้างนะครับ แต่นะครับเราทำหน้าที่ตามกฎหมายของเรานะ เราก็จะมีอัยการนะครับ เป็นผู้ว่าความแทนเรานั่นเองนะครับ แต่เราก็ต้องไปนั่งฟังพิจารณาคดีด้วยนะ เพราะว่าบางทีท่านผู้พิพากษาเนี่ยเขาอาจจะมีคำถามที่ถามเราว่า ทำไมพนักงานตรวจแรงงานถึงออกคำสั่งแนวนี้แบบนี้เพราะอะไรเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ทำให้รู้กระบวนการของการขึ้นศาลเนาะว่ามันก็มีขั้นตอนอะไรยังไงนะครับ ข้อที่ 7 ก็คือรู้จักกฎหมายอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ ข้อนี้ผมบอกเลยครับว่า สนุกมากครับในแต่ละวันนะครับ เพราะว่าพวกรุ่นพี่ๆเนี่ยเขาจะทำการถกกฎหมายกันทั้งวันนะครับ ทุกวันนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่กฎหมายแรงงานนะครับ กฎหมายอื่นๆด้วย หรือว่าที่มันกำลังมีประเด็นทางสังคมเนี้ยเขาก็จะมาพูดคุยกันนะครับ เพราะอย่างที่เรารู้กันว่ากฎหมายมันต่างคนต่างตีความได้นะในบางเรื่องบางอย่างนะครับ หลักการมันได้แต่การตีความอาจจะแตกต่างกันไป ตามความคิดเห็นของตน ก็ทำให้ต้องมีการถกกันว่าแบบไหนมันจะเหมาะสมที่สุดดีที่สุดในกรณีเคสแบบนี้นะครับ เราได้แอบฟังนะ ได้ฟังได้ความรู้ทางกฎหมายมาประมาณหนึ่งเลยนะครับ พอไปอยู่ที่นั่นนะครับผมก็เรื่องกฎหมายเนี่ยผมได้มาเยอะมากนะครับ แล้วก็ การขึ้นศาลก็ไม่ได้น่ากลัวมากอย่างที่คิดนะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากขึ้นเนาะมันปวดหัวเหลือเกินนะ แต่มันทำให้ผมรู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราถูกเอาเปรียบนะครับ หรือว่ามีใครกระทำให้เราเสียหายนะครับ เราก็สามารถที่จะฟ้องร้องกันได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องกลัวการขึ้นศาลแต่อย่างใดนะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของสิ่งที่ผมได้จากการเป็นนักวิชาการแรงงานใน หน้าที่ของบทบาทของพนักงานตรวจแรงงานนะจริงๆแล้วยังมีอีกบทบาทอีกหลายๆอันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทพนักงานตรวจความปลอดภัยนะครับ เรื่องของตรวจความปลอดภัยนะครับ แต่พอดีผมอยู่ไม่ถึงที่จะไป advance ขนาดได้ทำของพนักงานตรวจความปลอดภัย แค่พอรู้ว่าก็จะเป็นเรื่องของการตรวจความปลอดภัยของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความปลอดภัยด้าน สารเคมีด้าน การก่อสร้างด้าน นั่นแหละครับ การประสบอันตรายต่างๆ ไม่ได้ไปถึงตรงนั้น ผมก็เลยเล่าได้ในส่วนของพนักงานตรวจแรงงานเท่านั้นนะครับ ถ้าใครนะครับอยากให้ผมอธิบายเรื่องอะไรเกี่ยวกับงานราชการนะครับ ทิ้งไว้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะ แล้วก็ใครที่อยากอัปเดตข่าวสารนะครับ ก็สามารถติดตามเพจผมได้ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ท้ายนี้นะครับ ขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับ ในเดือนสิงหานี้นะครับ ก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับ ผมจะทำการจัดจำหน่ายข้อสอบท้องถิ่นภาคกนะครับ เฉพาะส่วนของกฎหมายนะครับ 13 ฉบับนะครับ และอาจจะมีเปิดติวด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆถามกันมานะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ฝากคำคมทิ้งท้ายเช่นเคยครับผม ถ้าเป้าหมายคุณคือราชการให้ได้ ไม่มีเหตุผลใดที่เราต้องยอมแพ้วันนี้ สวัสดีครับ